เรื่องข้อดีของมนุษย์เทียบกับเทวดาชั้นดาวดึงภิกษุทั้งหลายมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีปประเสริฐกว่าพวกเทวดาชั้นดาวดึงและพวกมนุษย์ชาวชุมพูทวีปด้วยฐานะสามประการสามประการอย่างไรเล่าคือ 1. ไม่มีทุกข์ 2. ไม่มีความหมวงแหน สามมีอายุแน่นอนภิกษุทั้งหลายมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีปประเริฐกว่าพวกเทวดาฉันดาวดึงและพวกมนุษย์ชาวชมพูทวีปด้วยฐานะสามประการหนีแลภิกษุทั้งหลายมนุษย์ชาวชมพูทวีปประเริฐกว่าพวกมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป และพวกเทวดาชั้นดาวดึงด้วยฐานะสามประการสามประการอย่างไรเล่าคือ 1. เป็นผู้กล้า 2. เป็นผู้มีสติ 3. เป็นผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์อันเงียมเพิกสุดทั้งหลายมนุษย์ชาวชมพูทวีป ประเสฐกว่าพวกมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีปและพวกเทวดาชั้นดาวดึงด้วยฐานะสามประการนี้แล